ล้างแฟบให้ดีๆก่อนเอามาแล้วก็ล้างแฟบแล้วก็เอาสไลด์ใส่
กินด้วยนะ
ใช้ถามว่าเอาไฮเตอร์ลงนิดหนึ่ง
ดู
เฮ้ย
คือแกรอแล้วแกไม่เหมือนคนอื่นนะแกจะเฮ้ยโฮ้ย
หืม
อือหือ
อืม เดี๋ยวพรุ่งนี้ลุงจะเอาเรือดำน้ำไปช่วยเอาไปช่วยประชาชนเขาไม่ว่าหรอกดีไปจอดยางรั่วอยู่ลุงก็ช่วยงานทุกอย่างนะ
อืม ขอข้อดีสักข้อ
สวดมนต์ผีมันก็แค่
ผีมาหัวโคนนะ
ทุกคนสวัสดีค่ะในวันนี้นะคะโบมีเรื่องจะมาบอกค่ะในวันนี้นะคะโบบอกเลยนะคะว่าเป็นเมนูที่ช่องเราเนี่ยเป็นสายเกาสายยำใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเมนูที่เราจะทำเนี่ยนั่นก็คือไส้ย่างเกาหลี ทุกคนคะคือไส้ย่างเนี่ยมันจะมีสองแบบนะคะก็คือเป็นไส้ย่างเกาหลีกับไส้ย่างแบบไทยแบบจิ้มแจ่วแบบแซ่บๆแบบย่างแบบนั้นอะแต่วันนี้ขอเป็นเกาหลีก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาไทยนะคะเคยทำไปอยู่คลิปหนึ่งนะคะใน TikTok เนี่ยเป็นไส้ย่างเกาหลีเป็นครั้งแรกที่โบกินไส้ย่างไว้แล้วแบบอร่อยมากเดี๋ยวเรานะคะจะมาทำวิธีการแบบทั้งหมักทั้งย่างให้ดูเลยนะคะแบบจริงจังแต่ว่าเราอ่ะยังต้องใช้สถานที่บ้านนี้นะคะเพราะว่าคุณบิวอะไร คุณบิววราพรขอยืมดิฉันเก็บโกดังสักประมาณหนึ่งเดือนนะคะดิฉันก็เลยอาอาจจะล่าช้าไปอีกหนึ่งเดือนนะคะก็ค่อยตกแต่งไปนะคะแต่ว่าเราก็ยังจะอัดคลิปที่นี่กันอยู่อีกแค่เดือนเดียวทุกคนจะให้ได้เห็นสถานที่แบบหน้าตาแบบนี้อีกแค่เดือนเดียวเดือนต่อไปคือทุกอย่างอลังการบ้านดิฉันให้ดูทุกคนทุกคนน่าจะเห็นกล่องบอนดี้นะ ทุกคนเห็นกล่องบอนดี้ไหมกล่องบอนดี้มันเต็มบ้านไปหมดเลยดูดิโอเคทุกคนบอนดี้นะคะไปซื้อกันได้นะคะยิ่งซื้อเร็วนะคะดิฉันจะได้แต่งออฟฟิศเร็วมากยิ่งขึ้นบอนดี้ปิ๊ง ฝั่งนี้นะคะก็กำลังทำการล้างไส้อยู่นะคะทุกคนซื้อมาต้องล้างนะนี่ไส้ตอนแรกผมก็ไม่คิดว่ามันกินได้นะทุกคนหน้าตาไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่นี่มีไส้สองแบบอันนี้ไส้อะไรคะ
ไส้อ่อน
อันนี้ไส้อ่อนอันนี้เป็นไส้
ไส้แข็ง
ไส้แข็งนะคะ
ไส้ไส้อ่อนไส้ใหญ่อะ
โอเคอ่ะทุกคนดู
เอาไปต้ม
เดี๋ยวเราจะไปต้มก่อนนะไปต้มเขาสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยมาและที่ขาดไม่ได้ในวันนี้นะคะก็คือข้าวญี่ปุ่นตาไก่แจ้นะคะในวันนี้เพราะว่าเราเป็นสายเกานะคะจะต้องมีข้าวญี่ปุ่นตาไก่แจ้ด้วยนะคะ โอ้โหลุงน้อย <laughs> ใส่ลงไปเลยค่ะนี่เราจะให้ดูเม็ดของเขานะข้าวญี่ปุ่นของเขานะคะเป็นข้าวสายพันธุ์ซาซานิชิกิ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยบอกเลยว่ากลิ่นหอมมากเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าเขาจะนุ่มแค่ไหนแต่ว่าเราเคยทำคลิปเกี่ยวกับข้าวตาไก่แจ้ไปแล้วนะเป็นข้าวญี่ปุ่นเนี่ยโอ้โหทุกคนดูดิ โอ้โห ข้าวเม็ดสวยจริงๆครั้งที่แล้วนะคะจะเป็นหม่าม้าหุงครั้งนี้จะเป็นลุงน้อยหุงเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงไม่ว่าใครหุงก็จะออกมาสวยงาม
ไก่อุ่น กระดิบ ไม่ ไม่ใช่กระดิบเพื่อนๆ
อ่ะโอเคลองดูลองดูอันนี้ข้าวตาไก่แจ้ นี่ใส่เข้ามาเลยค่ะนี่นะคะจากนั้นเราทำไงต่อคะพี่น้องน้อย
สาวน้ำ
อ่ะไปซาวน้ำกัน เดี๋ยวเรามาดูตอนหุงเสร็จกันเลยนะคะทุกคนว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเราเคยหุงให้ดูไปแล้วก็หุงง่ายนะทุกคนข้าวญี่ปุ่นไม่ได้หุงยากอย่างที่คิดนะคะก็คือหุงง่ายแล้วก็เป็นเม็ดสวยด้วยเดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จเลยค่ะนอกจากจะมีไส้ย่างนะคะการทำปิ้งย่างเกาหลีไม่มีหมูสามชั้นเนี่ยพลาดมากๆไม่มีไม่ได้นะทุกคนดูแทบจะไม่มีสามชั้นแล้วนะคะแทบจะเป็นชั้นเดียวแล้วทุกคนมันน่ากินมากอันนี้คือผักต่างๆและตอนนี้นะคะข้าวได้สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วอู้ทุกคนดูสิ น้องแบบเป็นเม็ดสวยมากดูเดี๋ยวเรานะคะจะนำน้องเขานะคะมาเป็นข้าวปั้นสาหร่ายนะทุกคนแบบน่ารักน่ารักเวลากินแบบเป็นคำๆมาทุกคนเดี๋ยวมานี่เดี๋ยวเราจะตักข้าวนะคะใส่ลงไปในนี้นะคะอู้ทุกคนสวยมากเลยค่ะจะเป็นขั้นตอนของการปรุงรสนะคะใส่น้ำส้มสายชูนิดเดียว ใส่งานะคะ นี่นะคะเป็นน้ำมันงา นี่ข้าวเป็นเม็ดสวยแล้วก็หอมมากทุกคนดูและนี่นะคะต่อไปจะเป็นสาหร่ายย่างเกรดพรีเมียมของตาไก่แจ้เลยนี่เดี๋ยวเราจะนำเขามาทำเป็นเบนโตะเป็นข้าวปั้นอะ นี่นะคะทุกคนอันนี้คือเราจะนำสาหร่ายของเขาเนี่ยค่ะมาตัด แล้วตอนนี้นะคะไส้ของเราได้เสร็จแล้วนะคะนี่เราจะนำเขามาหมักต่อนี่นะคะอย่างแรกคือใส่กระเทียมนะคะเคยไปกินแล้วเขาใส่กระเทียมอร่อยมากจากนั้นนะคะซอสหมักอันนี้คือจบอันนี้คือใส่แล้วจบเลยรู้ป่ะมันดีนะคะนี
ใส่เยอะใส่น้อย
่ ใส่เยอะเลยหมักลงไปเลยนี่เป็นแบบซอสเกาหลีจริงๆนะคลุกๆอ่ะคลุกเขานะคะโอเคแค่นี้นะคะแล้วรอให้เขาเข้าเนื้อนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปจัดโต๊ะกันเลยค่ะ โหวันนี้เมนูนี้คือแบบตาชมากโบจะแนะนำนะถ้าใครสนใจนะไปทำทานกันที่บ้านได้เลยคือมันแบบมันดีมากๆเลยอะแล้วที่สำคัญคือเตานี้มันแบบน่ารักปุ๊กปิ๊กกระปุกกระปิกอะนี่ค่ะพระเอกของเราในวันนี้คือข้าวตาไก่แจ้นะคะและก็สาหร่ายตาไก่แจ้ของเขาจะบอกว่าสาหร่ายเนี่ยคือกินกับข้าวเหนียวหนึบหนับกำลังดีมาก
สวัสดีเพื่อนๆ
ต่อไปเราจะกินข้าวญี่ปุ่นกันทุกวันเนาะ
ๆใช่
เพราะมันนุ่ม
มันอร่อยมากอะถ้าเกิดว่าใครนึกไม่ออกว่าถ้าจะกินข้าวญี่ปุ่นต้องซื้อข้าวญี่ปุ่นตาอะไรนะคะตาไก่แจ้นะคะ
ง่ายมากเลยค่ะแล้วก็แบบนุ่ม
ไร
แล้วทำแบบนี้นะ
เอ้ย เป็นไง
ร้อน
เปิดไฟหน่อยดิวัน
เปิดตัวนี้ไหม
อือหือ
ไม่ไหม้แล้ว
อือหือเราก็มีกิมจิไชเท้า อื้อหือ
โอ้โหเพื่อนหมูป่า
ทุกคนกินกับข้าวคือกำลังดีมากๆ อือหือ
นุ่ม
กำลังเกรียมๆนะอย่างเงี้ย จุ่มน้ำจิ้มไปนี่อย่างเงี้ย
ใช่ดีมากนะ
เดี๋ยวน้ำจิ้มไม่ชมเลย
อืม
ใช่ไหม หอมหวน
อือหือ อือหืออร่อยมาก
สรุปแล้วนี่เป็นญี่ปุ่นหรือเกาหลี
เป็นผสมกัน
โอ้ชอบไส้เพื่อนๆ
อืมอร่อยมากญี่ปุ่นกับเกาหลีผสมกันกลายเป็นอะไร
ไส้อร่อยมาก พม่า
กลายเป็นยี่หลี
รู้จักนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นนะ
ชื่อ
ทานากะ
จริงปะ นี่มีวันนี้จริงไหม
ให้มันหน่อย
แล้วเนี่ยคือดำไปนะและนี่นะคะจะฝากไว้นะคะสำหรับสาหร่ายตาไก่แจ้นะทุกคนจะบอกว่ากรอบหนุบกำลังพอดีมากๆสามารถกินกับข้าวก็ได้หรือว่าจะกินเปล่าๆก็ได้นะนี่อร่อยมากอะโบพูดไม่รู้จะพูดอะไร
เข้ากัน โอ้ยมันฉ่ำ
นี่ทำแบบนี้ก็ได้นะถ้าไม่อยากกินกับข้าวอะแต่กินกับข้าวแนะนำว่าอร่อยกว่า
น้ำจิ้มอร่อยมาก
แบบนี้นะ
ไม่รู้ใครทำ
ดู
มันไม่กินมันเอาที่มัน
ร้อนมาก
เอาที่ไม่มีมันดิ
สุกแล้วเอามานี่ โอ้โหบางเป็นกระจกเลยเพื่อน
มันจ้ะ
โอ้
โอ้โห มันจะบอกว่าไส้ย่างเนี่ยตายไปเลยเมื่อก่อนชอบกินเนื้อย่างสามชั้นย่างตอนนี้ไส้ย่างคือ the best
เอาไปต้มกันแล้วก็อร่อยต้มประกาศดองเพื่อน
กันดอง บอกก่อนแต่ง
ล้างแฟบให้ดีๆก่อนเอามาแล้วก็ล้างแฟบแล้วก็เอาสไลด์ใส่
กินด้วยนะ
ใช้ขาวว่าเอาไฮเตอร์ลงนิดหนึ่ง
ดู อือหือทำไมต้องทำให้มันเกรียมๆนะพอข้างนอกมันเกรียมๆแล้วมันแบบกรอบอะ
ข้าวตาไก่แจ้เพื่อนๆไปหากินกันได้นะจ๊ะ
อือหือ อร่อยมากข้าวหนึบกันมาพอดี คือ
อ่ะ อุ้ย
อืมลืมกิมจิเหรออืม
เฮ้ย
คือแกรอแล้วแกไม่เหมือนคนอื่นนะแกจะเฮ้ยโห อือหือกรอบมาก
คนเกาหลีขาดตัวนี้ไม่ได้นะม้วย
อือหือ ทุกคนคะที่สำคัญโบจะบอกว่าสาหร่ายเนี่ยไม่แตกง่ายด้วยนะโบจะเอามากินกับข้าวก็ได้หรือโบจะกินเปล่าๆก็ได้แบบเมื่อกี้ที่โบกิน
เมนูนี้อร่อยเลย ป่าอร่อยเพื่อน เกี่ยวข้าวแล้วก็ย่างตัวเนี้ย เตาถ่าน
อือหือ กินกับข้าวที่เราป้อนอร่อยมาก
อืมมาอืม อืม
อือหือ
อืม กรุบกริบที่อยู่ลาดยาวมากินแล้วโอ้น้ำท่วมหมดแล้วเพื่อนเพื่อน
แต่ว่าไอ้ที่ท่วมหนักๆอ่ะตอนนี้คือเริ่มลดแล้วแต่กำลังจะมาแถวกรุงเทพแล้ว
ท่วมโน่นนครสวรรค์น่ะสำโรงชัยไพศาลีอ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ลุงจะเอาเรือดำน้ำไปช่วยขออนุมัติรัฐมนตรีก่อน
กระทรวงอะ
กระทรวง กลาโหม เอาไปช่วยประชาชนเขาไม่ว่าหรอกดีไปจอดยางรั่วอยู่เพื่อนเพื่อนสวดมนต์น้ำจะได้ลด
แต่โบชอบพี่น้องชาวชัยภูมิมากชัยภูมิคือ energy ดีมาก
แล้วก็จังหวัดอื่นนะคะชัยภูมิทำไว้ดีมากนะคะจังหวัดอื่นอย่าให้น้อยหน้านะคะ
มีแต่คนไล่ลุงเว้ยลุงไม่ดีตรงไหนลุงก็ช่วยงานทุกอย่างนะ
ขอข้อดีสักข้อนึง
สวดมนต์
เขารักประเทศค่ะหมายถึงรักแบบลอลิงอะ
ข้าวอร่อยข้าวมันนุ่มจังเพื่อนๆเอ้ย
สาหร่ายก็คือแบบดีงามจริงนะถ้าเกิดว่าโบทำปั้นข้าวเลยอย่างเงี้ยถ้าไม่รู้จะยี่ห้อไหนนะตาไก่แจ้แบบ confirm เลยโดยเฉพาะข้าวเนี่ย
โบถ้าเกิดพาลุงไปเกาหลีญี่ปุ่นไปถึงที่แรกจะไปกินจะไปกินเลย
ปิ้งย่าง
มีแต่ปิ้งย่างทั้งนั้นเลยไง
มีหลายอย่าง
ราดหน้ามีไหม
อยู่ประเทศไทยดีกว่า อือ
ประเทศหนึ่งก็ไม่เหมือนกันนะเพื่อนๆนะประเทศหนึ่งก็กินอย่างนี้ประเทศหนึ่งก็กินอย่างนี้
วัฒนธรรมนะ
อืมชายแดนติดกันน่ะแต่กินไม่เหมือนกันน่ะอันโน้นพม่านี้ไทยอันนี้มาเล
จบแล้วเหรอ <laughs> แล้วก็จะมีอะไรต่อ มันแล้วแต่แบบท้องถิ่นเขามีอะไร
เออ
เขาเรียกอะไรไทยใหญ่
ไทยใหญ่นี่อยู่ภาคอะไรอ่ะ
ภาคเหนือแยกตัวไปจากพม่าชนกลุ่มน้อยเขาจะใส่ถั่วเน่าเพื่อนๆถ้าไม่ใส่ถั่วเน่าจะไม่อร่อยกับข้าวเขาอะ
อ๋อ อืม
ผลน่าคืออะไรอะ
ถั่วไปตำให้เน่าไง คนไทยก็ปลาร้าภาคใต้ก็บูดู
คืออะไรอะ
บูดูก็เหมือนปลาร้าแหละใช้ปลาเหมือนกันน่ะ
จริงไหมเนี่ย
จริงดิ
ใจเย็นๆถามเฉยเราจะเหมือนเพื่อนเราเข้าไปทุกวันแล้วนะ เอาละ
วางเลยครับ วางเลยครับ ครับครับ
โบอายเขามีวันไหนไหมที่เราอัดแล้วไม่มีใครมาผ่านหน้าบ้าน ทุกคนโบเนี่ยขอแนะนำให้กินกับข้าวตาไก่แจ้อร่อยจริงๆนะไม่อร่อยมากระทืบเลยเราเล่น
อือหือ
จะบอกว่าข้าวตาไก่แจ้นะทุกคนคือนุ่มหอมแล้วก็อร่อยมากๆเหมือนยกแบบข้าวเกาหลีข้าวญี่ปุ่นมาไว้กินตรงนี้เลยนะคะแล้วก็จะบอกว่าถ้าเกิดว่าใครหุงไม่เป็นแล้วก็หุงไม่ได้นะหลังถุงเนี่ยเขาจะมีวิธีการบอกเรียบร้อยเลยไม่ต้องกลัวเลยนะลุงน้อยไม่เคยหุงยังหุงได้เลยวันนี้
เพื่อนลุงหุงเองอะหุงง่ายมากเลย
ใช่ หุงง่ายมาก
แต่ต้องเอาน้ำใส่ก่อนนะ ถ้าเพื่อนๆไม่ใส่น้ำเนี่ยมันจะไม่สุกหม้อมันจะไหม้
ใช่เอ้ย
อืมเดี๋ยวจะหาว่าลุงโม้ยลุงน้อยร้อยร้อยอาชีพ
เอ้ยใครตั้งให้
เขาคอมเมนต์มา เพื่อนๆนะที่ลงไปเนี่ยที่ลุงไปทำไร่กล้วยลุงดูเลยน้ำตาไหล
แขนคือทำไมอ่ะใครไปเอามา
มวย
เฮ้ย แล้วทำไมถึงไม่อยู่
อยู่ไม่ได้ขโมยมันเยอะ
คือแบบเดือดร้อนกันทั้งตระกูลเลยรู้ป่ะใครก็ได้ไปเอาน้อยลงมาแล้วมาม่าก็คือพูดกับโบทุกวันเลยว่าแบบ
โบจะเอายังไงกับลุงน้อยเนี่ยตอนแรกตอนนั้นอะคือเหมือนกับบ้านเรายังไม่ได้แบบมีอาชีพเยอะขนาดนั้นก็คือนั่งกันอยู่ในบ้านของลุงน้อยทุกคนอยู่ในบ้านหมดเลยไม่มีใครแบบอย่างเงี้ยตอนนี้คือจะหาเวลารวมกันคือยากมากนะเพราะว่าทุกคนแบบ
มีงานเยอะตอนแรกก็คือแบบไม่มีอะไรทำก็เลยให้ลุงน้อยมาอยู่ห้องพักเฉยๆเดินไม่เป็นเลยว่าตอนนั้นอยู่เดือนนึงอ่ะไม่มีอะไรให้ทำเลยนะเพราะว่าแกขับรถก็ไม่ได้ไง
งานเยอะ ลุงไม่เคยอยู่เฉยๆเช้าก็ต้องแบกจอบเข้าไปในป่ากล้วยไม่มีบ้านคนเพื่อนๆสี่ห้าโลมีลุงบ้านลุงหลังเดียวทำสวนมันเพลินน้ำดีๆ
แล้วกลับมาทำไม
อยู่ไม่ได้
แกเป็นคนตาขาวน้อยอ่ะ
มันไม่มีบ้านคน
ผีกับคนกลัวไหน
คน
ทำไมอ่ะ
คนมันเอาตายเลยผีมันก็แค่ได้
ผีมาเอาหัวโคนนะ
แต่จะบอกว่าไส้เนี่ยกินแล้วเลี่ยนอยู่นะต้องมีแบบกิมจิหรืออะไรกินด้วยอร่อยข้าวก็ดีนะทุกคนต้องข้าวตา
ไก่แจ้
ข้าวตา
ไก่แจ้
เมื่อกี้มีชะงักคือ
จะไปไก่อู
เฮ้ยจะไปไก่อูไก่อูคืออะไรอะ
ไก่สองประเภทไง
ลุงน้อยนี่แกเป็นเซียนไก่นะทุกคน
ไก่อูจะอ้วน
แล้วไก่แจ้อะ
ไก่แจ้จะผอม
อืมแล้วถ้าไก่จ๋า
ไก่จ้าน้ำสายันสัญญา
เฮ้ยอันนี้ไวอันนี้ถือว่าไว
เมื่อก่อนเนี่ยนักเรียนห้องหนึ่งอะลงได้ที่หนึ่ง
นักเรียนมีกี่คน
คนเดียว
เฮ้ย ทุกคนถ้าเกิดว่าใครนะคะอยากกินข้าวตาไก่แจ้แบบเราแบบนี้นะคะจะบอกว่าถ้าเกิดว่าใครอยากลองนะพรุ่งนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญมากเพราะว่าเป็นโปรสิบเดือนสิบใน Lazada บอกเลยว่าโปรเพียบแล้วก็ไม่ได้มีแค่ข้าวกับสาหร่ายนะคะมีเยอะแยะมากมายครั้งที่แล้วก็ขิงดองใช่ที่เราลองคือถ้าไม่มีคุณภาพเราไม่เชียร์นะคะจะบอกว่ากินแล้วอร่อยจริงๆโปรสิบเดือนสิบย้ำอีกรอบนะคะใน Lazada ถ้าเกิดว่าใครอยากซื้ออย่าลืมไปช็อปกันนะคะเดี๋ยวโบจะใส่ช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ข้างใต้คลิปนี้เลยนะคะ ใครสนใจอย่าลืมไปทำกินกันนะทุกคนอร่อยมากพรุ่งนี้ทุกคนก็ตื่นเต้นมากเลยอะวันนี้เป็นวันที่อัดอะวันที่สามสิบใช่ปะแล้วพรุ่งนี้เป็นวันที่พนักงานอะที่โบรับอะจะมาทำงานกันหมดแล้วอะก็
ให้ไปนั่งตรงไหนกันล่ะ
ก็ข้างบนห้องอะต้องไปข้างบน
มันร้อนอย่างนั้นล่ะ
อืมเดี๋ยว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 เราค่อยเป็นค่อยๆไปเรามีบริษัทแล้วนะทุกคนนะโบขอขึ้นให้นี่บริษัทเราชื่อกัญญาเฮาส์นะคะเดี๋ยวเราขึ้นโลโก้ไว้น่ารักมากเลย
เพื่อนๆสามคนนะหุ้นส่วน
ใช่เป็นหุ้นส่วนหมดเลยนะสองคนเนี้ย
ต้องพูดกับเราดีๆนะ
ได้
พูดไม่ดีถอนหุ้นเด้อ
ได้นะ
ถอนหุ้นไปจะหนาวหนึ่งเปอร์เซ็นต์
อย่าลืมติดตามออฟฟิศทัวร์ของโบเร็วๆนี้นะคะเราจะลงทุกวันเสาร์นะคะทุกคนบ๊ายบาย
ไปแล้วเพื่อนๆขอบคุณมากนะจะติดตามกด subscribe ให้ลุงกับน้องโบเลยนะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ลุงจะรอ subscribe อยู่ครับ นะโมตัสสะ